สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เม้งเล่นเกมครับขอนำเพื่อนเข้าสู่การจำลองแมตช์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกประจำฤดูกาล 2023 ถึง 2024 ผ่านระบบ AIFC 24 ใน PlayStation 5 ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกพบกับวูฟแฮมตันก่อนที่จะไปรับชมกันนั้นฝากเพื่อนติดตามช่องเรากดไลค์กดแชร์แล้วก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามานะครับ FC คู่นี้เชียร์ทีมไหนแล้วก็เป็นการจำลองแมตช์ขึ้นมาให้เพื่อนๆรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นมาดูบรรยากาศในสนามเอติฮัดสเตเดียมครับเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ฮะเรือใบสีฟ้าอยู่ชุดสีฟ้าครับส่วนวูฟแฮมตันหมาป่าอยู่ชุดสีส้มผู้ตัดสินเป่านกหวีดเริ่มการแข่งขันนั้นเป็นฝั่ง มาเจ้า สีส้มฮะวูฟแฮมตันได้เคลียร์บอลบุกจากขวาไปซ้ายครับ FC คู่นี้ฮะเชียร์ทีมไหนคอมเมนต์พูดคุยกันครับนะครับเป็นบอลของวูฟแฮมตันที่ฝั่งขวาคิแมน ไปที่ซิมิโด ฝั่งขวาเติมมาเนโต้ครับ ตรงนี้ผู้ช่วยผู้ตัดสินยกธงไม่เป็นไรเล่นต่อลูกได้เปรียบมาหน้ากรอบเขตโทษโกมิสยิงติดโรดี้ เควินบอยมงขึ้นมา ของไอริงฮาลันมงขึ้นไปด้านหน้าครับหลายชื่อเลยอัพขึ้นด้านล่างฮะ โทดี้ ตรงล่าง หาไปเองที่โกมิส ขึ้นมาที่คุณย่าจะเลี้ยงไปเองไม่ผ่านผู้เล่นซิตี้ ผมเล่นกันมาที่เอนสันมาที่ฝั่งขวาครับไคโอเกอร์ นัดนี้จำลองแมตช์และพากย์บอลนะผ่าน AIFC 24 ใน PlayStation 5 ครับ รับชมก่อนใครฮะศึกพรีเมียร์ลีกครับวูฟแฮมตันพบกับ ขออภัยครับแมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับวูฟแฮมตัน ผ่านช่อง YouTube เม้งเล่นเกมฮะ ผู้เล่นจับตามองในเกมนี้ครับเควิน เดอบรอยน์ โค้งสุดท้ายในการลุ้นแชมป์ช่วงนี้โบนัสว่าพาเมง เบอร์โน ยังคลองบอลอยู่ เพื่อนจ่ายไปที่แจ็คกริดฝั่งซ้ายไปหลุดในกรอบโทษยิงเท้าซ้ายลูกนี้ซุปเปอร์เซฟโจซา ผู้ตัดสินเป่าย้อนหลังใบเหลืองครับ ของเลมินาไม่ทราบว่าไปฟาวตอนไหนครับมีเอลิงฮาลันมาเลยพูดคุยใส่ นักเตะมาดูภาพช้าโอ้โหไปเสียบแจ็คกิริตจังหวะนี้ครับ ใบเหลืองย้อนหลังฮะเลมินา ช่วงนี้เป็นลูกเตะมุมฟิลโฟเดนยืนที่บอลโอ้โหบรรยากาศด้านหลัง บนอัศจรรย์ครับเสื้อสีฟ้าเต็มเลย วันนี้เจ้าบ้านซิตี้ครับ เควินบอย เป็นบอลของซิตี้ครับที่เควินบอย มาเพื่อนแจ็คกิริตโยกมาเล่นฝั่งขวา ย้อนกลับมาที่เควินบอย playmaker ครับก่อนวันนี้เควินบอย ที่เบอร์นสวาสโตนเติมมาสูงเอลิงฮาลันหน้ากรอบเขตโทษไปให้คิมดิบอยไม่ล้ำยิงลูกนี้เท้าซ้ายครับเรียบร้อย go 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 ลูกนี้จ่ายทะลุช่องสวยครับ อ้าว ล้ำหน้าครับโอ้โหผู้ช่วยผู้ตัดสินยกธงล้ำหน้ามาดูเช็ค VAR ล้ำไม่ล้ำ ดูจากสายตาครั้งแรกนะล้ำไปครึ่งตัวครับจังหวะนี้ไม่ได้ประตูขึ้นนำเจ้าบ้าน ดีใจเกอร์ครับทางเควินดิบอย เตะมาดอสัน ตรงกลางลิมินา ฝั่งซ้ายครับอนุลีปาติโกมิส ผ่านแล้ว15 นาทีครับสกอร์0-0เป็นทางเจ้าบ้านฮะ รูปเกมดูดีกว่า ลิมินาวูมตัน มานักก็ไปโทษคุณยาลองยิงเท้าขวาลูกนี้โอ้โหขาดซ้ำอีกโอ้โห สองจังหวะของ คุณย่าครับวูฟแฮมตันลูกแรกชนคานลูกสองวอลเล่ลูกนี้เฉียดหลุดเสาสองออกไปนิดเดียวไม่ได้ประตู ทีมเยือนครับวูฟแฮมตัน เบอร์อะไรเบอร์12ครับคุณย่ากองหน้าวูฟแฮมตันฮะอันตรายเหมือนกันครับ เมื่อสักครู่พาขึ้นมาเดี่ยวๆครับได้ยิงเนี่ยสองจังหวะ ตอนนี้ลูกตั้งเตะขึ้นมาของซิตี้ครับ น่าจะมีแดดส่องเข้าตาผู้รักษาประตูนิดนึงฮะจังหวะนี้ ย้อนแสงครับ อ้าวเป็นบอลของทีมเยือนวูฟแฮมตัน โกมิสตรงกลางไปที่ลิมินา ลิมินา อามาเองเป็นวูฟแฮมตันบุกใส่ซิตี้ครับเจ้าบ้านไอ้ทีมเยือนของฮิซัน ฝั่งขวามีที่คุณย่าเติมขึ้นมาเนโต้ลองยิงเท้าซ้ายลูกนี้ super save เอนเดอร์สันครับไม่ได้ประตูฮะทีมเยือน
Yes, Derek, we have
กล้องจับมาที่ผู้การทีมวูฟแฮมตันฮะไม่ทราบว่าชื่ออะไรครับ
It's a big, big chance.
เป็นลูกเตะมุม ยืนอยู่กัน2คนตรงมุมธงฮะเมโต้ไปที่ของฮิซัน หวงฮิซันเปิดลูกเลียดในกรอบเขตโทษคีแมนหลุดมาถึงซิตี้เคียวมา สวนกลับไปที่คิวบอย รอเพื่อนเติม ฝั่งขวาซินว่า เติม จะสวนกลับไม่ได้ครับ วูฟแฮมตันมาแพ็กเกมรับกันเร็วฮะเสียบอลให้วูฟแฮมตันซิตี้ ที่โกมิส เลี้ยงไปฝั่งนู้น ไปไม่ได้กลับมาตรงกลางที่ของฮิซัน ลงมาเชื่อมเกมต่ำฮะไปอีกซ้ายตัวนี้ อ้าวเลี้ยงจนเสียบอลให้แมนเชสเตอร์ซิตี้เบอร์นสวา ฝั่งขวาที่ฟิลโฟเดนล็อกจ่ายไปในกรอบโทษคิมเดบอยลองเลี้ยงออกมาที่พื้นที่กว้าง หน้ากรอบโทษฟิลโฟเดนไปที่เอลิงลองยิงเท้าซ้ายลูกนี้ super save บอลยังไม่ออกกลับมาที่ซูซ่าไปฝั่งขวา เปสซิ่งส่งบอลกันสวยครับจังหวะนี้เอาตัวรอดมาได้บอลอยู่ที่เนโต้ รอเพิ่มเติม ขึ้นเกมไม่ได้ตรงฝั่งขวาครับเนเซมิโดโอกาสยิง1-3ครับโอ้โหเป็นซิตี้ครับมีโอกาสยิงแค่ครั้งเดียว
These chances, why they're having this good period, but you do sense it's coming.
ดูจากสายตาครับรูปเกมตอนนี้ทีมเยือนฮะดูเหนือกว่านิดนึงครับ แต่ก็ประมาทซิตี้ไม่ได้ครับตั้งรับรอสวนกลับจังหวะนี้คิวบอยเอลิงฮาลันยังไม่วิ่งจ่ายมาที่เอลิงฮาลันเอลิงไม่ไปย้อนมาโรดี้ ตรงกลาง โรดี้ มาฝั่งขวาที่ฟิลโฟเดนไปที่เอลิงฮาลันในกรอบเขตโทษเท้าซ้ายจะยิงไม่ผ่านโดซันบอลออกหลังไปลูกเตะมุม จังบุกขึ้นมาจังหวะนี้ครับได้ลุ้นนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ
The fans know this is a
สถานการณ์ลุ้นแชมป์โค้งสุดท้ายของฤดูกาลนี้ครับศึกพรีเมียร์ลีก เดือนสุดท้ายโค้งสุดท้ายครับ เล่นสั้นไปที่คิวนิบอย ล็อกไม่ผ่านโกเมส ยังมากลับมาได้ แจ็คกิเลสน้อยกับโทษลูดี้มาเล่นกับฟิลโฟเดน หน้ากรอบโทษเบอร์มีเบอร์นาร์โดซิลวาลองยิงเท้าซ้ายลูกนี้ซุปเปอร์เซฟโจเซซาตรงตัวฮะจังหวะนี้
Well, they're calm now.
เบอร์นาร์โดซิลวาลองยิงไกลครับบอลไปตรงตัวปัดไว้ได้ฮะรับไว้ได้โจเซซาเปิดมาจังหวะนี้ก็ยังหมุนกันอยู่ตรงกลางเซตสโตนไปที่ลูเบนดิอัส คินบอยมาที่เบอร์นาร์โดซิลวาเบอร์นาร์โดจ่ายไม่ผ่านดอสัน วงฮิซัน วงฮิซันตักมาฝั่งนู้นมีพื้นที่ครับเนโต้ เท้าซ้ายของเนโต้ล็อกหาเพื่อนรอเพื่อนเติมมาตัดมาเองหน้ากรอบโทษสับขาหลอก1 2 3จังหวะเท้าซ้ายยิงลูกนี้เบาเกินไปฮะเข้ามือเอเดสัน เอาเจ้าตัวเจ็บหรือเปล่าฮะจังหวะยิงเมื่อสักครู่ครับนอนลงอยู่กับพื้นนะยังไม่ลุก เนโต้ว่าไง ลุกมาหรือยังอ๋อค่อยๆลุกครับเจ็บหรือเปล่าฮะ ก็ยังเป็นบอลของทีมเยือนครับอานูรี่วูฟแฮมตันบุกใส่ทีมเจ้าบ้าน ลูดี้ ซิตี้รอสวนกลับแล้วครับกินบอยสโตน ตักมาเอลิง เบาเกินไปครับอาจจะเปิดยาวๆให้เอลิงได้วิ่งนะ เจ้านี้วูฟแฮมตันมาที่ฝั่งซ้ายครับอานูรี่ของอิซันเล่นสวยจังนี้ ตัดไปในหน้ากรอบโทษไม่ผ่านผู้เล่นซิตี้ที่เคาเกอร์ ไปเริ่มกันที่เอเดสันสโตน ฝั่งซ้ายแจ็คกิลิตถึงไหมถึงฮะ คืนเกมไม่ได้ต้องมาเริ่มที่กวาดิโอทดเวลา2นาทีครึ่งแรก กวาดิโอพาลุยขึ้นมาเองกวาดิโอมาที่เควินเดบอยมีพื้นที่ครับเลี้ยงไปจี้ไปจี้ไปนะกอบทนลงยิงเท้าขวาลูกนี้โอ้โหปั่นโค้งๆครับดีกว่าคือคนนี้ฮะโจเซซ่ากล้องจับมาที่เป๊ปบูเดล่าสั่งอาคันจิ มาวอร์มครับรอแก้เกมครึ่งหลัง จังหวะเมื่อสักครู่ซิตี้ครับเกือบได้ประตูขึ้นนำก่อนหมดเวลาครึ่งแรกครับ เควินเดบอยยิงโค้งๆฮะ ตอนนี้ลูกแต่มุมโค้งๆเปิดในกรอบเขตโทษต้นมงบินปัดอีกโจซ่าผู้ตัดสินปานุวิจบ 45 นาทีครึ่งแรกครับสกอร์ยัง0-0นะไปรอรับชมครึ่งหลังกันต่อครับ
Well, I actually think he's worked really hard in the first half, and he's unlucky not to be on the score sheet. It was a really good effort that hit the woodwork, but he'll need to show similar energy in the second 45 minutes in what is a tight game.
ขอต้อนรับเข้าสู่ครึ่งหลังครับการจำลองแมตช์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกฮะแมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับวูล์ฟแฮมตันจำลองแมตช์ผ่าน AIFC 24 ใน PlayStation 5 รับชมก่อนใครที่ช่อง YouTube เม้งเล่นเกมครับจังนี้ฟาว เริ่มเกมครึ่งหลังมาต้นเกมครึ่งหลังเป็นทางด้านวูล์ฟแฮมตันฮะตัดฟาวแมนเชสเตอร์ซิตี้ FC คู่นี้ครับเชียร์ทีมไหนสามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยคอมเมนต์กันเข้ามานะครับแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube เม้งเกมด้วย รับชมก่อนใครเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่มีผลกระทบต่อสถานการณ์จริงครับ เคนบอย ไปที่สโตนตรงกลางสโตน พามาเองครับสโตนลงยิงไกลลูกนี้ติดดอสัน วูฟแฮมตันยังตั้งรับสวนกลับ รูปเกมยังเป็นวูฟแฮมตันจังหวะนี้ฮวงฮิซานหลุดมาฝั่งซ้ายกระชาก หนีคายวอลเกอร์ฮวงฮิซานไม่ผ่านสโตนครับยิงติดฉลับออกหลังเป็นลูกเตะมุม
A chance to nudge in front. Corner kick here.
มองจับมาที่เนโต้ครับเบอร์7จะเป็นคนเปิดมุมจังหวะนี้ เท้าซ้ายแม่นๆครับคนนี้ แฟนๆครับลุ้นลูกเตะมุมฮะ เล่นสั้นหรือเปิดมุมหรือเปิดเล่นหรือเปิดยาวเล่นสั้นไปที่ฮวงฮิซานเลี้ยงมาในกรอบเขตโทษหน้ากรอบเขตโทษเท้าขวายังไม่มีโอกาสยิงที่เลมินาล็อกสวยอ้าวเสียบอลให้ซิตี้ มาเริ่มกันที่เอนสัน มาเริ่มเกมกันใหม่สโตนฝั่งซ้ายกวาดิโอพาขึ้นไปเอง กวาดิ โอจ่ายไปที่เอลิงฮาลันตอกส้นมาเริ่มกันที่ฝั่งซ้ายครับแจ็คกิลิต จ่ายติดโอ้โหแจ็คกิลิตครับจ่ายติดซิมโดผู้ช่วยผู้ตัดสินยกธงใครฟาวครับ เป็นทางด้านวูฟแฮมตันได้ฟาวครับคิแมน มาที่ซิมโดดอสันซิมโดตรงกลาง โอ้นี้วูฟแฮมตันเล่นดีครับ ลูกเกม คลองบอลเคาะบอลจ่ายบอลดูเหนือกว่านิดนึงครับ แต่โอกาสสุดท้ายยังไม่คมพอ เควินบอย มาที่บนโดฝั่งขวาแจ็คกิลิตมีพื้นที่แจ็คกิลิตไปเองแจ็คกิลิตเอลิงขอบอลในกรอบเขตโทษเอลิงฮาลันโอ้โหตายไปในเควินบอยยิงลูกนี้ super save ครับเมื่อ ไม่ยิงเองครับสำหรับเอลิงฮาลันจ่ายให้เพื่อนร่วมทีมอย่างเควินบอยยิงติด super save โจยซ้ำดูภาพช้าจาก hyper motion เท้าขวาลูกนี้ บินปัดโอ้โหเท้าเอ้ยมือซ้ายนิ้วโป้ครับปัดออกไป ยังไม่ได้ประตูขึ้นนำฮะแมนเชสเตอร์ซิตี้ ช่วงนี้ลูกเตะมุม ฟิลโฟเดนเปิดโค้งโค้งตรงจุดโทษคุณย่าโมซันมา จังหวะสองยังเป็นบอลของวูฟแฮมตัน คุณย่าไปที่เนโต โกเมส เอาเสียบอล ซิตี้ตัดบอลได้ครับแจ็คกิลิตลองยิงไกลลูก แต่ละลูกครับยิงแต่ละลูกของซิตี้ครับไม่ผ่านมือคนนี้ครับโจเซ่ซาฮะ ดูภาพช้าแจ็คกิลิตยิงลูกนี้ไกลๆครับ จะเข้าอยู่แล้วหรือเปล่า เหมือนจะเข้าไม่เข้าชนคานครับเจ้านี้ คนนี้ครับปัดออกไปฮะโจเซซามาดูเตะมุมอีกครั้งในกรอบเขตโทษมง ยัง ไม่พ้นเขตอันตราย เป็นบอลของซิตี้ ผมหนักแล้วครับ60 นาทีผ่านไป สกอร์ยัง0-0บอลออกข้างเป็นลูกทุ่ม มีการเปลี่ยนตัวครับ โกเมสออกส่งไปลงมาเนี่ยดอยลี่ลงไปครับ ลูกทุ่ม ฟิลโฟเดนวันนี้ฟิลโฟเดนเอาจะในกรอบเขตโทษเกือบไปครับบอลออกหลังเป็นลูกตั้งเตะ วันนี้ฟิลโฟเดนครับยังไม่มีโอกาสยิงครับมาดูภาพช้าของแจ็คกิลิตลูกนี้ไกลๆโจเซซาเซฟลูกนี้ครับ เขาโค้งช้าๆเหมือนจะข้ามคานหรือเปล่าถ้าชนคานก็ชนคานบนนะจังหวะสักครู่ครับ ตั้งเตะมา เปิดไปตรงกลาง ก็เปิดติดซิตี้ครับบูมตันฝั่งซ้ายกวาดิโอเติม กวาดิโอล็อกสวยไปครับเท้าซ้ายกระชากไปเองมองหาเพื่อนในกรอบโทษ เปิดมาที่เอลิงโอกาสยิงยังไม่มีเอลิงแค่นั้น กวาดิโอ รอแจ็คลินมาเชื่อมเกมไปที่เบอร์นซินวา หน้ากรอบโทษยังมีเควินบอยเควินจ่ายไม่จ่ายติดตัวที่ สวนกลับทาง วูมตันอานุลี่จังหวะนี้ลงไปลูกได้เปรียบ อานุลี่ มาที่คุณย่าจะล็อกครับเบลมนุษย์ซินวาดักทางได้ ซิตี้ตัดบอลได้ ฟิลโฟเดนจ่ายเร็วเกินไปฮะเสียบอลให้วูฟเอาเสียบอลกันพลาดกันผัดกันลุกผัดกันรับผัดกันพลาดครับ ตรงกลางสนามนี่เลยครับพลาดเอลิงเลตัดบอลได้มาที่แจ็คกิลิตฝั่งซ้ายยังไม่มองยังไม่เติมยังไม่จ่ายไปฝั่งขวาที่โรดี้ ซิตี้ไปที่โรดี้จ่ายโอ้ฟิลโฟเดน ยังเจ้าตัวยังไม่ออกตัวแล้วครับเพื่อนจ่าย เบาเกินไปครับจังหวะสักครู่ จังนี้เป็นวูฟแฮมตันมาที่เนโต เซมิโด คุณย่าฝั่งซ้ายเติมยังไม่จ่าย คุณย่าพาไปเองเอาเลี้ยงไปเองครับเลี้ยงไปเองฝั่งนู้นไปเองยังอยู่ที่คุณย่ามาที่ขวงฮิซันยิงติดคาวเกอร์ ซิตี้ตัดบอลโรดี้สวนกลับกระชากสวยโรดี้ วูฟแฮมตันบุกกันไม่หมดนะครับยังมีกองหลังเหลือ4คนครับ ทำให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ตัดบอลได้สวนกลับยากนิดนึงครับ พาบอลมาแจ็คกิลิตล็อกหลบจานบังบอลฟาวไม่ฟาวครับ คีแมนอย่างเก่าครับจังหวะเมื่อสักครู่ครับผ่านไป75นาทีครับสกอร์0-0จังหวะนี้ล้มลงไป เป็นทางด้านเบิร์นซินวาไปฟาวหรือเปล่า มาดูผู้ตัดสินให้ใบอะไรเนี่ย ใบเหลืองครับเบิร์นซินวา เข้าช้าเกินไปครับ
But it was certainly a foul.
มีภาพช้าหรือเปล่า ดูภาพช้าครับ ออกบอลไปแล้วครับสำหรับดอสัน มีการเปลี่ยนตัวฮะ โคสิตลงมาโรดี้ออกส่วนแล้วก็วูลแฮมตัน เนโต้ออกส่งซาลิบาลงมา แก้เกมกันแล้วครับผู้จัดการทีม2ทีม ต้องการประตูขึ้นนำฮะทางด้านวูลแฮมตันแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ เวลาเริ่มเหลือน้อยความกดดันเริ่มมาอยู่ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับการไพ่ซึ่งบอล 1-1-1 กับ 86 ครับ รูปเกมดูดีเหนือกว่านิดนึงครับแมนเชสเตอร์ซิตี้จ่ายแจ็คกิลิตโอ้โหจับไปเองไม่ผ่านคีแมน เซนบ้าสัมผัสบอลมาที่เลมินากระชากยาวเกินไปเสียบอลให้สโตนที่โคสิต ไปฝั่งซ้ายฟิลโฟเดนเท้าซ้ายต้องกระชากต้องโชว์หน่อยฟิลโฟเดนยิงไกลลูกนี้โอ้โหยังปัดไว้ได้ครับโจเซ่ซาวันนี้ โอ้โหรับหน้าที่ man of the match ไปเลยครับ มีการเป็นตัวเขาวูมตันเรมตาออกส่งเตาเล่งมา โอ้ยิงเท่าไหร่ก็ยังไม่ผ่านมือโจเซซาครับ จอร์ซาโจเซซาฮะซิตี้วันนี้เป็นลูกเตะมุม เล่นสั้นหรือเปล่าครับแจ็คกิลิตเบอร์นสว่าไปที่แจ็คกิลิตแจ็คไปที่เคนบอยเดบอยเท้าขวายิงลูกนี้ยังไม่ผ่านอีกโอ้โหวันนี้ ไปกินอะไรมาครับ ประตูคนนี้ครับ โอ้เพื่อนๆร่วมทีมมาวิ่งมาก่อนเลยครับปัดได้อย่างไรครับลูกนี้โอ้โหกินบอยยิงเต็มสายก้อยนิดนึงบินปัดไปฮะ ยังไงก็เข้าครับทำไปปัดแต่วันนี้ลูกเตะมุมที่ฟิลโฟเดนต้องเปิดเน้นๆให้ใครมงก็ได้กวาดิโอมงก็ยังไม่ผ่านครับบอลออกหลังลูกเตะมุม โอ้จะหมดเวลาอยู่แล้วซิตี้โอกาส 3-4 จังหวะยังไม่ได้ประตูขึ้นนำ ความกดดันมาอยู่ที่ซิตี้ครับ เจ้านี้เป็นลูกเตะมุมเบอร์เนสว่าจากโปรตุเกส เบอร์ 20 เท้าซ้ายมีเพื่อนร่วมทีมอยู่ใกล้ๆครับฟิลโฟเดนหรือเปล่า ฟิลโฟเดนเอาปั๊มบอลออกหลังเป็นลูกอะไรเนี่ยเตะมุมอีกแล้ว มนุภาพช้าลูกนี้ครับใคร เซฟฮะ โอ้เหนียวจริงครับ บอลจะเข้าอยู่แล้วครับพุ่งปัดไว้ได้ครับ ลูกสาบตูของวูลแฮมตัน ช่วงนี้ลูกเตะมุม อีกประมาณ5นาทีเศษครับก่อนทำเวลาบาดเจ็บครึ่งหลัง สกอร์ยัง0-0คู่นี้มันจริงๆครับ ซิตี้ต้องการประตูครับ ส่วนวูลแฮมตันตั้งรับอย่างเหนียวแน่นตรงนี้เล่นสั้นหรือเปิดเล่นสั้นไปที่ฟิลโฟเดนฟิลโฟเดนล็อก สวยพาไปเองฟิลโฟเดนเท้าขวาต้องเท้าขวาเท่านั้นฟิลโฟเดนเลี้ยงไปไหนเลี้ยงไปหาเท้าซ้ายหรือไงเลี้ยงไปยิงเท้าขวาครับ ไม่ผ่านผู้เล่นวูลแฮมตันอยู่เชซ่าเคลียร์ออกมาก่อน เคลียร์ออกมาก็เป็นบอลอ้าวตัด
Minutes remaining.
เอาบอลลงสวยสวนกลับมาที่เซนบาจังหวะนี้ไม่ล้ำฮะไม่ล้ำไม่ล้ำไปนะโทษย้อนกลับมาที่คุณย่ารอเพื่อนเติม คุณย่าไปที่ซาลิบาซาลิบามาที่เซเมโดจังหวะนี้ยกธงฟาวอะไรไม่รู้ยิงลูกนี้ก็ต้อง เซฟรับไม่ได้ครับเอดิสัน จังหวะเมื่อสักครู่ผู้ช่วยสินยกธงครับ เป็นน่าจะเป็นลูกได้เปรียบเล่นต่อ ซิตี้สวนมาจังหวะนี้ แจ็คกิลิตมีพื้นที่ต้องไปเองแจ็คกิลิตแจ็คกิลิตเอาหน่อยแจ็คกิลิตแจ็คกิลิตย้อนกลับมาที่กวาดิโอขึ้นเกมไม่ได้ไปแจ็คกิลิตครั้งแจ็คกิลิตกระชาก ยังได้อยู่แจ็คกิลิตไม่ผ่านเซมิโด บอลมาเข้าทางแจ็คกิลิตวิ่งเอาบอลมา ย้อนกลับมาที่กวาดิโอทดเวลา5นาทีครึ่งหลัง กวาดิโอกวาดิโอกวาดิโอว่าไง ที่โควาซิชโควาซิชเลี้ยงล้มลงไปไม่ฟาววูฟตันตัดบอลได้สวนกลับมาที่ควงซัน
Always a possibility.
สโตนไปปั๊มบอลแย่งคืนกลับมา
An effective counter.
เหมือนสิว่าโดนเสียบลูกนี้จานไม่ฟาวเอ้า ไม่ฟาวครับ เซนบ้าตักจังหวะนี้ก็ฟาวฮะไปตักโดนมือของวาดิโอครับ ผู้ช่วยผู้ตัดสินยกธงจังหวะนี้มีการเปลี่ยนตัวครับ
Go to their bench.
ซิตี้มานุนสินวาออก ส่งนูมาทิโอนูเนสลงมา วูฟแฮมตันเปลี่ยนหรือเปล่าวูฟแฮมตันไม่เปลี่ยนฮะ ลงมามีเวลาอยู่เหลือ40วิครับมาทิโอนูเนส แก้เกมอย่างไรครับซิตี้ เปิดก็ไม่ได้กบโทษ อ้าวไม่ได้ปลดกบโทษ ตัดบอลได้หมดเวลาแล้วสวนกลับเป็นอันว่าผู้ตัดสินเป่านกหวีดจบ 90 นาทีครับคู่นี้เสมอกันด้วยสกอร์0-0ก็หากผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ครับชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องทุบเมงเกมสำหรับ การจำลองแมตช์และ ภาพบอลผ่าน AIFC 24 ใน PlayStation 5 ครับไว้พบกันโอกาสหน้าวันนี้ สวัสดีครับ